นำเสนอโดย Man City Fan Thailand แมนซิตี้พร้อมปล่อยนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมปล่อย Bernardo Silva ออกจากสโมสรด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ซิลวาวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นตัวจริงให้กับทีมชุดใหญ่ของ Pep Guardiola นับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกด้วยค่าตัว สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้ช่วยทีมซิตี้คว้าถ้วยรางวัลมาแล้ว สิบเอ็ด รายการรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก สี่ สมัย ซิลวาเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลด้วยเท้าซ้ายทำประตูไปแล้ว ห้าสิบ ประตูและ ห้าสิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สองร้อยหกสิบเอ็ด นัดจากทุกรายการของซิตี้ ช่วงต้นฤดูร้อนนี้กองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายทีมสู่บาร์เซโลนาด้วยเงินก้อนโตที่บาร์เซโลนาหวังจะดึงเขามาแทนที่แฟรงกี้ ดียองที่ไม่มั่นคงซึ่งท้ายที่สุดก็ตัดสินใจอยู่ที่คัมนูทำให้ไม่เกิดการซื้อขายขึ้น ตามรายงานของ Daily Mail แมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะปล่อยให้ Bernardo Silva ออกผจญภัยครั้งใหม่ในคัมนูหากยื่นข้อเสนอมากกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ให้กับเขาโดยซิลวาซึ่งสัญญาจะหมดลงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่กาดิโอลาสนใจที่จะต่อสัญญาของ Bernardo Silva กับสโมสร เขาได้ชี้แจงก่อนหน้านี้ว่าเขาเคารพการตัดสินใจของผู้เล่นที่จะออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ตามรายงานดังกล่าวทั้งสองฝ่ายมีกำหนดการเจรจาในรอบอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้นช่วงฤดูร้อนนี้ซิลวาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับอนาคตของเขากับ อี เอส พี เอ็น โดยเขาบอกกับ อี เอส พี เอ็น ความสัมพันธ์ของผมกับสโมสรนั้นตรงไปตรงมาเสมอผมเปิดใจกับพวกเขาแล้วและพวกเขารู้ว่าผมต้องการอะไรถ้าผมอยู่ต่อผมมีความสุขมากและผมจะเคารพสโมสรนี้และพยายามอย่างเต็มที่แต่ทำไมมันคือฟุตบอลและเราแค่รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อถูกถามเกี่ยวกับทีมของซิตี้ที่มีผลต่อเขาในการออกจากสโมสรไปสู่บาร์เซโลนา นักเตะโปรตุเกสรายนี้ตอบว่ามันเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และพวกเขาไม่ต้องการผู้เล่นที่ไม่มีความสุขที่สโมสรพวกเขามักจะพูดกับพวกเราทุกคนว่าถ้าคุณไม่มีความสุขคุณก็ไปได้แน่นอนพวกเขากำลังทำธุรกิจและพวกเขาต้องการเงินจำนวนมากที่เหมาะสมเพื่อปล่อยเราไป แต่โดยส่วนตัวแล้วมันคือความสัมพันธ์กับสโมสรที่ให้ความเคารพอย่างมาก พวกเขาซื่อสัตย์กับผมเสมอมา และผมก็ซื่อสัตย์กับพวกเขาเสมอเช่นกัน ปัจจุบันแมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับ สอง ของตารางพรีเมียร์ลีก โดยมี สิบเจ็ด คะแนนจาก เจ็ด นัด โดยซิตี้จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ต่อสู้ร่วมเมืองในการเปิดบ้านวันอาทิตย์นี้ เพิ่มเติมเกี่ยวกับแมนซิตี้ที่ต้องการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮม เบนเจคอบ นักข่าวของ ซี บี เอส Sport รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในระหว่างการแข่งขันเพื่อคว้าตัวจูดเบลลิงแฮม มิดฟิลด์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เบลลิงแฮมวัย สิบเก้า ปีเหลือสัญญาอีก สาม ปีกับซิกแนลอินนาดูพาร์คเขาทำไปแล้ว สิบสาม ประตูกับอีก สิบแปด แอสซิสต์จากการลงเล่น หนึ่งร้อย นัดในทุกรายการสำหรับบุนเดสลีกา และนี่ก็เป็นข่าวคราวของนักเตะที่ต้องการย้ายออก และนักเตะที่เรือใบต้องการคว้าตัวมาเสริมแทนในฤดูร้อนปีหน้า แฟนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน